มีคนบอกนิ่งๆแต่แอบหน้าแดงอยู่นะเขินพี่เหรอ
หน้าผมแดงแล้วครับ
อ๋อเหรอ อันนี้ที่พี่บอกเลยที่พี่คุยกับเธอเนี่ยพี่แบบลด step การแอลลงไปประมาณ 60% แล้วเพราะว่าพี่ไม่อยากให้มันดราม่าเยอะอย่างอีพวกไอ้ช่างตัดคลิปอะมันชอบเห็นพี่แอลบางทีพี่ก็แอลออยเล่นไปอะไรไปกุนซื้อบอกว่าเพื่อนผม
อันนี้เพื่อนผมจริงๆครับ คนนี้
กุนซื้อพี่จะจีบเพื่อนเธอแล้วนะ เธอจะว่าไง เธอจะ say yes ไหมหรือจะ say no เธอจะ say yes หรือเธอจะ say no เดี๋ยวกุนซื้อกัน ชื่อกุนซืออย่างนี้เลยเหรอ
ชื่อกุลครับ
อ๋อก็เลยจะชื่อกุนซือ ลองใช้ฟิลเตอร์ดูเมื่อกี้นางใช้แล้ว yes ตอบแทนมีคนบอก <laughs> เออ <laughs> เพื่อนเธอแต่อนาคตโอ้ยไม่ได้ครับพูดไม่ได้อันนี้พูดไม่ได้ เตรียมหาทุกคนเตรียมลงเรือนะเราจะลงเรือกันแล้วนะ <laughs> ทุกคน เตรียมลงเรือนะ
น้องหันเหมือนเดิมเลยเพื่อน
เราจะลงเรือแล้วนะ แพทย์สนามพร้อมหรือยัง แพทย์สนามพร้อมหรือยัง สายสืบทำงานแล้ว <laughs> แล้วก็บอกว่าพร้อม
เดี๋ยวต้องถามพี่แพรรี่นะแกจะตอบให้เนี่ย ครับมีคนถามว่า ถ้าอนาคตเราเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจะพาอีกคนไปถึงเป้าหมายหรือเปล่าเราควรตอบตัวเองยังไงดีครับ
เราอย่า ไปหวังถึงอนาคตมากอนาคตเป็นเรื่องที่ไม่ต้องหวังเลย ทำปัจจุบันก่อนปัจจุบันได้แค่ไหนคือแค่นั้น อนาคตเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากค่ะ
แต่ต้องอยู่กับปัจจุบันก่อน
ใช่แม้แต่วันพรุ่งนี้ก็ยังเป็นเรื่องไกลตัวอยู่
ไม่ดีไหม
วัน นะ เอาแค่วันนี้ก่อนตอนนี้มีแค่แพรรี่กับกิตติภูมิพอจบ เรื่องอื่นเอาไว้พรุ่งนี้นะคะ <laughs> สายสืบค่ะสายสืบนครจันทร์ทำงานค่ะสายสืบทำงานค่ะแพทย์สนามพร้อมไหมคะโค้ชจะลงแล้วนะ โค้ชจะลงแล้วนะ ใครจะขึ้นเรือก็ขึ้น นะคะ เดี๋ยวจะพา <coughs> แอบอ่านชื่อเอ้าไม่ใช่ดูตรงนี้ไง นี่ดูตรงนี้น้องก็ใช้ชื่อจริงอยู่1669พร้อมแล้วอันนั้นปอตึกตึงไม่ใช่เหรอ1669 เป็นปอติ๊กตึงไม่ใช่เหรอโอ้โหกาวมึงจะเรียกปอติ๊กตึงมาทำไม ฮะ กัปตันพร้อมลูกเรือพร้อม พวกเราพร้อมเฮ มีคนถามว่ากัดอยากลงเรือไหม
<laughs> ตอบยากครับตอบยาก
ตอบยาก ผู้ชายบอกตอบยากค่ะทุกคน ผู้ชายบอกขอ อนุญาตลงไลน์ก่อนนะผู้ชายบอก
20นะพี่
อะไร
20
ได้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 ไปนอนเลยมันดึกพี่จอยจอยได้
สัก20ไปเลยครับเดี๋ยวมันจะคุยไม่รู้เรื่องไปกว่านี้
ทำไมอ่ะสมองมันเบลอร์เหรอ
นะครับ นอนน้อยเลยครับช่วงนี้
ตื่นกี่โมงคะ
ตื่นกี่โมงแล้วครับ
พระศิลป์พระศิลป์อย่าปั่นนะพระศิลป์มึงต้องไปนอนก่อนก่อนที่กัดจะไปนอนมึงต้องไปนอนก่อนกัดเลยนะพระศิลป์นะมึงต้องตื่นก่อน มึงต้องตื่นก่อนถ้ามึงมีความทุกข์ขนาดนี้อยู่จนถึงดึกขนาดนี้เนี่ยต้องกินยาตามที่แพทย์สั่ง แล้วมึงต้องนอนแล้วกูรู้สึกว่าชีวิตมึงทุกข์เกินไปละ นะพระศิลป์นะ <laughs> นะ ไปกินยา กินยาแล้วก็นอนไปถ้าชีวิตมันมีความทุกข์ขนาดนั้น <coughs> พรุ่งนี้ทำอะไรคะ กัด
พรุ่งนี้เหรอครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ
มอง
มอง
<laughs> มองอะไรคะมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะขอดูหน่อย
กำลังคิดอยู่ครับว่าจะทำอะไร
มันมีอะไรอยู่ตรงข้างๆนะคะขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่มีอะไรครับก็
อุ้ยห้องน่าอยู่มากเลยอ่ะ
<laughs>
ห้องกว้างมากเลยอ่ะ ไปนั่งมองท้องฟ้าด้วยได้ไหม ห้องกว้างนะทุกคน มีกีตาร์ด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
ดูชอบผู้ชายแบบโรแมนติก
อืม
เหรอร้องเพลงเพราะเหรอสักเพลงหนึ่งได้ไหม ว้ายว้าย
ผมไม่ค่อยร้องในไอจีผมเอ้ยไม่ค่อยร้องใน TikTok
แต่ร้องปกติร้องเพลงได้เหรอ
ก็ร้องเล่นกับเพื่อนเฉยครับแต่ไม่ค่อยร้องออกกล้องออกอะไรอย่างเงี้ยอืม
ปกติร้องเพลงอะไร
ก็เพลงอีสานเพลงสตริงเนี่ยครับคน
เพลงอะไรที่ร้องบ่อยอะขอ test เสียงหน่อยได้ไหม
<laughs> ไม่เอาพี่ผมไม่ร้องเขินคนดูตั้งเยอะ ขนาดคนดู10 คนผมยังไม่ร้องเลยพี่
คนดูเยอะอะไรช่องพี่คนดูแค่2,000เอง
นั่นแหละเยอะครับผม 200เนี่ย
<laughs> คนดูพี่แค่2,000เอง ทุกคนเดี๋ยวจะให้น้องไปนอนแล้วนะดึกแล้วกัดไปนอนเถอะ
พี่ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากทุกคนกดติดตามยังกดติดตามน้องยัง กดติดตามน้องยังกดติดตามน้องด้วยนะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวนอนดึกนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะ
ครับ
โอเคไว้ถ้ามีโอกาสเราค่อยขึ้นไลฟ์ด้วยกันใหม่นะ
ครับผมขอบคุณพี่แพรรี่นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ได้ค่ะ
บายครับ
ไปแล้วค่ะ